สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับหูฟังไร้สายนะ ไม่ออกครับ <laughs> ผู้ช่วยถือให้ผมหน่อยครับ
โอเคครับ ว่าครับ
อย่าบังหน้าจออย่าบังหน้าจอ นี่นะครับ แกะออกมานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สิวะ
ตอนนี้ครับ เขากำลัง เอาหูครับ มันสามารถเป็นลำโพงบลูทูธได้ครับ
นี่นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ
เอาออกมาครับดู
เป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ สวยไหม นี่นะครับ ถ้าเกิด มันชาร์จถ้าเกิดชาร์จแบตนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดชาร์จจะเต็มแล้วนะครับ เราจะต้องดูเองนะครับ และถ้าเกิดดูตรงเนี้ยครูดูตรงเนี้ย ดูตรงเนี้ย ถ้าเกิดมันเป็นสีแดงนะครับ ข้างนอกมันจะเป็นสีแดงนะครับสองจุด เราก็จะสามารถที่จะ ดูได้ว่ามันชาร์จเต็มหรือว่าไม่ชาร์จเต็ม อย่างแรกชาร์จก่อนนะครับ ชาร์จกล่องแล้วก็ชาร์จหูฟัง กดปุ่มตัวนี้นะครับ กดปุ่มตัวนี้ นี่ตรงนี้ ก็จะขึ้นสีฟ้านะครับ นี่ครับ กดปุ่มปิดครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับลืมบอกไปครับอีกอย่างหนึ่งครับ ผู้ช่วยแกะผมหน่อย
ครับดูนะครับ อันนี้เขาว่าเป็นสวยมากเลยครับ
นี่ครับ AirPods ของเรา AirPods ของเรา
ดูนะครับ มันจะมีอันนี้ของมัน
นี่นะครับ เนี่ย นี่ครับ จะมีสายชาร์จนะครับ แล้วก็เสียบลงไปครับ เสียบลงไป
ใช่ครับแล้วมันก็
ผู้ช่วยถือหน่อย
ครับดูนะครับ เขา
นี่นะครับลงไปอย่างนี้ ห้ามพูดห้ามพูด ลงไปอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ มันก็จะชาร์จแล้วนะครับ นี่ถ้าไม่ยกตัวอย่างนะครับ ผู้ช่วย